หลายคนพอได้ยินคำว่าผ่าฟันคุดก็กลัวใช่ไหมครับ แต่ความจริงแล้วมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด ถ้าคุณเข้าใจว่าฟันคุดคืออะไร ฟันคุดก็คือฟันกรามซี่ปกติของเรานี่นะครับ แต่ว่าเขาอยู่ด้านใน ซึ่งบางทีเขาก็จะติดเนื้อเยื่อของฟันซี่ข้างๆ หรือว่าเนื้อเยื่อบริเวณนั้นทำให้เขาไม่สามารถขึ้นมาได้ บางทีแนวการขึ้นก็อาจจะเอียง หรือว่านอนอยู่ในบริเวณนั้น หมอไม่ได้อยากผ่าให้เราเจ็บตัวนะครับ แต่ว่าบางทีถ้าเราไม่ผ่าเนี่ยฟันคุดตรงนั้นก็อาจจะทำให้ฟันซี่ข้างๆมีปัญหา แล้วก็ต้องเอาออกพร้อมกันได้ บางคนอาจจะเกิดการอักเสบ เหงือกบวม แล้วก็ติดเชื้อบริเวณนั้นได้ ดังนั้นการผ่าออกตอนที่ยังไม่มีปัญหา ก็จะเป็นผลดีมากกว่า จริงๆ แล้วการผ่าฟันคุดสมัยนี้สบายมากครับ ในระหว่างที่ทำหมอจะฉีดยาชาจนไม่รู้สึกเจ็บ และหลังจากผ่าก็จะมียาและคำแนะนำอย่างละเอียดให้ เพื่อที่จะให้คนไข้ได้ฟื้นตัวอย่างรวดเร็ว อย่าเพิ่งกลัวคำว่าผ่าครับ เพราะว่ามันเป็นการดูแลฟันที่เหลือของเราให้แข็งแรงไปอีกหลายปี ฟันคุดไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด ถ้าได้รับการดูแลอย่างใส่ใจ